สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือการเทรด All in นะครับ ผมก็พยายามคิดนะครับว่าเขามีคนมาเถียงแทนว่าAll in มันดีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มาคิดในมุมมองเขาไหนเราลองมองมุมกลับดูซิว่าถ้าคนที่เทรด All in จริงแล้วเขาบอกว่าเขาเอากำไรมาเทรด All in เท่ากับว่าสมมุติว่าเราเปิดพอร์ตที่ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วเราปั้นไปได้ 1,500 เหรียญในระยะเวลาสัก 2 สัปดาห์แล้วกันนะครับ อย่างไวเลย 2 สัปดาห์ เวลาได้มา 500 เหรียญแล้วเนี่ยเขาเอา 500 เหรียญนั้นนะไป All in ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าไม้แรกมันแพ้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเทรดที่เขาเอาไปใช้ All in อ่ะ มันก็มี win rate ของเขาถูกไหมครับ win rate อาจจะสัก 70-80% อ่ะ อย่างมากๆเลยสัก 80% นะครับ แต่สมมติว่าไม้แรกเนี่ยเราเข้าไป All in เราเอา 500 เนี่ยไปลงเลย เป็นกำไรด้วยนะ แล้วสมมติว่าไม้แรกมันเสีย ผมก็มาคิดว่าเราก็ต้องกลับไปปั้นใหม่ใช่ไหมครับ เสียเวลาอีก 2 อาทิตย์เพื่อหา 500 มา All in อีกรอบ ทุนอาจจะไม่เสียนะครับ แต่กำไรที่คุณได้มาเนี่ย คุณมั่นใจได้ยังไงว่าไม้แรกมันจะกำไรเลยอ่ะ เข้าใจเพราะว่าแต่ละท่ามันก็มี win rate เนาะเนี่ยผมพยายามคิดแบบเป็นกลางนะครับว่าAll in โดยการใช้กำไรมันดียังไงบ้าง ผมก็มาคิดแล้วผมก็สรุปได้อย่างเงี้ยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เสียเวลากลับไปปั้นอยู่ดีไม่ว่าจะมีเทคนิคอะไรปั้นขึ้นมานะ ปั้นขึ้นมาจากพันเป็น 1,500 อย่างเงี้ยครับ แล้วทำไมถึงไม่ใช้เทคนิคนั้นนะปั้นไป 2,000 3,000 4,000 นะครับ แต่เนี้ยพอปั้น 1,000 ขึ้นมา 1,500 ได้เอา 500 มา all in แต่ก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าไม้แรกเนี่ยมันจะได้หรือเสีย เผื่อใครยังชั่งใจนะครับ ก็ลองคิดตามดูนะครับ ถ้ามันเป็นความจริงก็ลองตัดสินใจดูนะครับ